สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ MV บอกต่อวันนี้ คุณผู้ชมมันดีมากมันเป็นการรวม unit ตัวแม่ตัวเบ้งของวงการเพลงนั่นก็คือ Girls on Top นั่นเองนะคะ หรือว่า GOT หรือว่า GOT นั่นเองค่ะ แต่ว่ามันย่อมาจาก Girls on Top นะ ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์คุณผู้ชมเป็นการรวมตัวแม่เขาจะมีจากโซยอนชิเดะ Girls Generation ใช่ไหมคะ จาก Red Velvet ค่ะ แล้วก็จาก aespa และแม่สุดของแม่คือโบอานั่นเองค่ะ มาเป็น 7 สาวนะคะใน unit นี้ Girls on Top นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาได้ปล่อยซิงเกิลมาแล้วนะคะ กับซิงเกิลที่ชื่อว่า Step Back Step Back Step Back อะคำเดียวถูกแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เผลอร้อง ซึ่งใน MV นะคะ ลองไปติดตามดูกันได้ก็คือแบบดีงามเลิศปัง เต้นเป๊ะ หูนี่คือแบบเหมือนเราได้ฟังเพลงหูทิพย์แม่ร้องเพราะเพราะมากแม่ แทยอน Girls' Gen นี่ก็คือไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะแบบเพราะมากขึ้นเสียงสูงได้แบบสุด แม่โบอาก็คือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมันเลิศมาก จริงๆ แล้วก็รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มารวมกันใน unit นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันปังมาก มันเป๊ะ มันปังแล้วมันแบบเอาอยู่เพลงก็เลิศอยู่นะ ใครยังไม่ดู MV นะคะ ต้องรีบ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 ตามไปดูกันได้แล้วนะคะ แล้วจะเชื่อว่าแซ่บจริงเลิศจริงแล้วก็เป๊ะจริงนั่นเองค่ะ คราวหน้าจะเอา MV เจ๋งๆ เด็ดๆ อะไรมาบอกรอติดตามกันได้สำหรับ MV บอกต่อนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ